สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้มาเที่ยวหาป้าเก้งนะ ป้าเก้งก็เราไม่ได้มาถ่ายนานมากเลยนะ หลายๆคนก็น่าจะคิดถึงป้าเก้งด้วย นี่เดี๋ยวมาอัปเดตชีวิตป้าเก้งให้ฟังนะ ป้าเก้งก็ ช่วงสิงหามั้ง น่าจะใช่ช่วงสิงหาที่ผ่านมาเนาะ มันเป็นช่วงหน้าฝนแล้วป้าเก้งก็จะไปทำผักกาดดอง แล้วก็ตากไว้หน้าบ้านอะแล้วมันเป็นพอดีแบบฝนกำลังจะมาตกจะตกพอดี แล้วป้าเก้งก็จะไปเก็บผักกาดดอง แล้วแบบ เดินท่าไหนก็ไม่รู้แล้วก็ล้มแล้วก็ขาหักเลยนะ ขาหักแล้วตอนนี้ก็ไม่สามารถเดินได้แล้วค่ะ เรา ไม่รู้ว่าจะได้เห็นป้าเก้ง เต้นให้เราดูอีกเมื่อไหร่เนาะ <laughs> นี่ แต่แกก็ยังแบบ สภาพจิตใจก็ดีขึ้นมากๆแล้วแหละ นอเวียมกะ
Yeah.
แต่นอนอะไร
Luti.
มันอลู ปิ้งเนาะนี่ แกก็อยู่คนเดียวนะ หนูก็มาเที่ยวหาแก ตอนนี้ก็อยู่กันสองคน ก็นั่งแบบนี้แหละ แต่ตอนนี้แกก็เริ่มเดินได้แล้ว ต้องใช้ปากกาเจนอะไร แบบพอขนาดไหนมอแบบใช้ไม้อย่างนี้ค่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจอ่ะ
Mahana.
อืม
Ba thola bona thwane mo na wa.
เนี่ยแกเนี่ย ยิ้มสวยๆให้ดูนะ <laughs> หนูแค่ได้กันไหนเหมือนกัน
Oh,
นอนไหมล่ะ
oh,
นอนตาสูได้มั้งก่อน
Chadi.
อืม
Thosola thosola da mo ti ha le pho li pho pho khwa le de ni ti le khwe se le ha se le ti ni zo lo le ho ko le ho ko ni khu la ni la ni
อืม
da mo ha go sa.
พาสิยังได้กินม อืม มันมืด นี่
เธอเสือle pho le li pho de cha li he zo ta o ta o o la ni
อืม
ha si le ne hi do la to na mi he เธอเสือเธอhi
นี่
do ga.
ตอนนี้ป้าเก้งแกก็บอกว่าเออ เดินไม่ได้6 เดือนแล้ว นี่ก็อยู่แต่ในบ้านแบบนี้เนาะ ลูกหลานก็คิดถึงก็อยากไปเที่ยวหาก็ไปไม่ได้ก็ต้องรอแบบลูกหลานมาเที่ยวหาอย่างเงี้ยกับข้าวก็ไม่สามารถทำเองได้แล้วเงี้ยก็ต้องรอให้ลูกมาทำให้กินเงี้ย ก็ เนาะเดี๋ยวก็คงดีขึ้นเรื่อยๆแหละ นี่แบบไปเข้าห้องน้ำแล้วพรุ่งนี้ก็เข้าไม่ได้แล้วเนาะบ้าติดแบบแพมเพิร์สเนี่ยเหมือนกันเนาะ
ที่เราไปเพื่อน
อืม
มาตีรันเดียว เราเดียวนี่
เว้ยมันตากาไปตอนนี้แหละถ้าแบบมาพลาบอกหักตรงนี้เลยนะ
ลูก มาพลานกันที่ถือแบบโอ้เลือกก็ที่ถือไป
อ๋ออันลือเสีย
บิด ที่เสียน้ำเนี่ย
อ๋อ หักตรงนู้นเลยอ่ะ ก็ไม่สามารถที่แบบจะไปผ่าจะไปอะไรพวกนี้ได้แล้ว เพราะเนื่องจากว่าป้าเก้งก็อายุเยอะแล้วเนาะ ผู้สูงอายุแล้วแบบ หมอเขาบอกว่า นี่พี่นิยาด้วยเหรอยะ เนื้ออะไรพวกนี้มันไม่ค่อยมีแล้วเนาะ ความดันก็สูงด้วยเนี่ย แต่ก็อึดทัดเลยอะ กว่าดอยก็จะ หรือว่ายังคิดถึงนะ คือเราแล้วทั้งหมดที่ซะเลยนะเนี่ย ก็ดอยก็ได้สักวีฟเลยอะ
မၤဒ်အုဒီမီတၢ်လၢဂၤ อ๋
อ นี่จะแกเสีย เดี๋ยวให้ป้าเก้งร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งเนาะ เผื่อหลายๆ คนอาจจะคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะ คอมใหญ่แล้วนี่
ဒီးကွၢ်ကၠိတၢ်လူၤကွၢ်ကၠိတၢ်ကြီ စူၤစူၤလၢလဲၤလၢကၠီ
อ๋อ ไอ้บทเพลงที่ป้าเก้งร้องนะ ก็ความหมายประมาณว่าแบบ มองไป อ๋อ <laughs> มองไปทางภูเขา มองไปทางวิวนู่น อะไรพวกเนี้ย มันก็คิดถึงแฟนอะไรเงี้ย ก็แปลได้ประมาณนี้นะ ก็แปลไม่ได้เหมือนกัน <laughs> နီၢ်ဝံၤအမက แต่คืออากาศหนาวด้วยเนาะ อากาศหนาว กลางวันก็นั่งผิงไฟแบบนี้
နတဝ ဝံၤ လီၤကီ စးပှၤဝဲညီစးဘၣ်အၢဝဲလၢ ညီဟဲဝဲလၢပူၤ
တစးဘၣ်အၢဝဲဘၣ် ကဆီဒီန့ၣ် နီၢ်မ့ၢ်ဂီၤတၢ်ဆူန့ၣ်ဒဲး
ဆီဒံး
อ๋อ
ဆီဒံးဒီး ပာ်ထူန့ၣ်အီၤ
อ๋อ တၢ်စဘ့ၣ်လီၤ
ကဘ့ၣ်
นี่นะ วิถีคนดอย ป้าเก้งก็แบบ เขาเรียกว่าไง มีปัญญาช่วยหน่อยเนี่ย มีคนมาฝาก อันนี้ก็จะเป็นเปลือกไม้นะ ที่กินกับหมากอ่ะ นี่ดีนะ สีสวยมากเลย แต่ก่อนตอนเด็กก็ชอบกินนะ เคี้ยวหมาก <laughs> เหมือนแบบโบราณเลยนะ แต่ว่าทางบ้านเราก็ยังมีผู้เฒ่าผู้แก่ยังกินกันอยู่เนี่ย บางทีเด็กๆอะเขามาเห็นแบบ เขาก็อยากลองกินบ้างก็กินเนี่ย กินกับหมากก็ได้ แล้วก็กินกับทูเนี่ยหมอ ทูแบบก็ได้อย่างไรสักหน่อยเนาะ ก็กินอร่อยนะ นี่ก็กินแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน กลิ่นหอม เอาแฮวนำเขานะ นี่ ต้องกินคู่กันทุกคน เนี่ย ใบหมาก แต่นี่เราไม่กินนะ มันถ้าเบื่ออันนั้นนะ อ๋อ ใช่ ป้าเก้งบอกว่า บางทีก็อยู่คนเดียวนะ บางทีแบบลูกหลานเนาะ ถึงแม้จะคอยดูแลเงี้ย บางทีกลางวันเขาก็ต้องไปทำงานเงี้ย อยู่คนเดียวก็มีเหงาบ้างเนี่ย คิดถึงป้าเก้งมากเลย ไม่ได้เจอนานมากเลยนะ ออกไปทำงานแบบต่างจังหวัดเงี้ย เพิ่งจะกลับมาเมื่อวาน แล้วก็รีบมาไทย รีบมาเที่ยวหาป้าเก้ง นี่ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดฟักทองเนาะ พันนาเคลียร์ไว้ปลูกปีหน้า อันนี้ก็พริกกะเหรี่ยงจ้า อ๋อ อันนี้ป้าเก้งบอกว่าตำกินก็ได้นะ เก็บไว้ อันนี้ก็อาหารเช้าป้าเก้งเมื่อเช้า เขาบอกว่ากินแค่ไข่ต้มเนี่ย ไข่ต้มกับข้าว บนดอยก็หากับข้าวกินก็โอ้ยลำบากมากเลย นี่ ยิ่งแบบขาหักนี่แกก็ไม่ค่อยกล้ากินอะไรเยอะด้วยนะ นี่ โอ้ย อันนี้เม็ดมันกลมเนาะ เม็ดกลม อันนี้ก็เม็ดแตงดอย เก็บไว้ปลูกปีหน้า แคมชันสมันละสวย แคมเมานั้นละสวย แคมชัน นี่ นี่เดี๋ยวให้ดูห้องครัวป้าเก้งนะ อันนี้ก็มีพริก อันนี้ก็ถั่ว ถั่วเน่า อ๋อ บางทีแกว่านะ โอ้ย อยากกินข้าวแต่แบบไม่มีใครอยู่ใกล้อ่ะ ก็จะหยิบกินก็หยิบไม่ได้ บางทีก็กินข้าวกับน้ำเปล่าเฉยๆอย่างเงี้ย จะหยิบอะไรก็ไม่ถึงไง หยิบครกหยิบครกอะไรพวกเนี้ย มันก็แบบอยู่ด้านบนมันสูงเนาะ ไอเชอร์เกลิ ไอเชอร์ ไอเชอร์ แม่อูตเฮเดนตอดิมินา ตอดิมินา นี่ ลูกสะใภ้ป้าเก้งมาแล้ว นี่แหละคนนี้ที่คอยดูแลป้าเก้งตลอด สวัสดีค่ะ ไปไหนมา มันถ้าทานน่ะ บูดาเหรอ อันนี้ลูกสะใภ้ป้าเก้งมาหยิบอะไรนะ หยิบได้เนาะ จะขึ้นได้จะทำอะไรนะ
ได้
จะทอผ้า
ทอผ้า
ปี้ปี้มั้ง ในห้างไหนก็
ไม่ช่วย ทอ
นี่ฉันเรียกแล้วน่ะ
ฮะ
นี่เรื่องธรรมดาไงละ
อืมทุกคน
อันนี้ไม่สีขาวไอ้สีม่วงชัว
อืม
อ๋อทำไมนี่กันนะ
กว่าคล้ายๆแล้วเนี่ย
เดี๋ยววันนี้คืนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวโดนเนี่ย
บ้านใครบ้านติดละ
เออแล้วไหนก็นุ่มไปก่อน
โอ้ค่ะ
เออ แล้วก็
โอ้ค่ะ
<laughs> นางรีบมากเลยเพราะว่าต้องไปขายของข้างบนนะ เดี๋ยวเก็บไปจิ๋วมาเนี่ย นี่ที่นี่ก็ยังคงใช้ฟืนอยู่นะ ใช้ฟืนทำกับข้าวนะ เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวให้ทุกคนชมนะ พี่มนให้ห้าวนะเนอะ พี่มนให้ห้าวนะเนอะ อ๋อ แต่น้ำเม นี่ป้าเก้งใช้อันนี้ไว้เดินอะ เนี่ยทีแรกอะ อ๋อ ป้าเก้งอะล้มที่นี่เลยทุกคน นี่ที่ถ่ายให้ชมนี่เลย ล้มนี่เลยแล้วก็ขาหักเฉยเลยโอ้สงสารมากเลยนี่ได้ยินข่าวนะก็คิดว่าแบบก็แบบ ไม่ได้หนักอะไรมากไงพอได้ยินเขาบอกว่าแบบ เศร้า อันนี้ก็เลี้ยงไก่ สามีป้าเก้งก็เสียแล้วนะ แต่ก่อนเราก็ยังมาถ่ายให้ทุกคนชมเลยเนาะ ที่ตรงนี้ที่เขาทำกับข้าวอะไรเงี้ย เนี่ย ถ่ายบ้านป้าเก้งให้ชม นะก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็อยู่คนเดียว
ဟဲဝရစခုကတိုးတော့ န်တဲ့ဟဲဝနကအိုကဝချစားဟာကောဟိုနေဒါလည်းတဲ့လာတမိုကြိုကဟာဟဲဝစဥတော်စီလေနော်
เดี๋ยวหย่อนเนื้อ
နေဝမလာတော့ခေါ်
จะตัวโอ้ไม่นกแล้วก็
တာတော့နော်ဖောလောကတဲ့နာသမဦးတဘူးစေစနေစကောဘောရဒီဟောလာနေဖျက်ကူစေကဘာဝလမီစပကလေးအိုကျိုကျေစနေပလတဲ့နေပလတူမပေါ်စီကွာဘာစီလောကိုဘာဂျာ
လောကလဆာလောနေမော
ဂျာလောခါချေခါချေခါချေ
ကဟပူဟန်တခါတော့ဝိကျ
ကူကီလာနေဒီနေမကီလောငေါလေ
စဘနော်
ချီကနေ
တော့ဘယ်ဖေးကမလာပဲရ
အိုလေခါကကိုလောဟဲနော်တဲ့နော်
อ๋อไง อ้าว คือแก แต่แบบหน่อยชีรู้ว่าไปด้วยกันนี่นั่นน่ะ ชีไม่รู้หน่อยแบบนั้น แต่นี่โอ้ว่าไปนั่นน่ะ แต่นี่เอาบัตรเลยน่ะ มีกว่า เอ้ย มันจะบัตรชี
ที่กูได้ดาอยู่ที่บัตรชีเขาก็จะคิดแต่อยากจะเลือกตั้ง
เดี๋ยวให้เราคิดแต่เนี่ย
เพราะฉะนั้นมันเที่ยวแล้วแต่นี่
มันแต่เนี่ย ใช่ไหม แต่ไหน
มันยังไม่เฮาว่าก็เมื่อเฮาว่าชั่วลัดดาของหมู မ့ၢ်နီၢ်ဃာ်နၤတခါ ဘၣ်လီၤလိာ်ဘၣ် <coughs> ဆှၢဝဲစမုၢ်ဖီမ့ၢ် စမုၢ်ဒီးကိးဖဲလံပၢ်
ကီၢ်ကၠိနၢ်ဟူဘၣ်
နၢ်ဟူကီၢ်ကၠိကိးကိးနၢ်ဟူကိး တဟဲလီၤသးကၠိ နကဟဲလီၤကၠိ မ့ၢ်ထံဒံမိၢ်တကိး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 
နၢ်ဟူ
နၢ်ဟူဘၣ် တိအိၣ်ဖဲစဲဖိ
တိလိာ် တိလိာ်ကညးကွၢ်
တနၢ်ဟူဝဲဒၣ်
အစးယါတအိၣ်လၢ
မဟါဘျီကၠိအိၣ်ဒီးခံဖိဒ်လဲၣ်က့ၤနီၤ တၢ်ဂီၤ ကလဲၤစ့ခံကိးဒီး စ့မုၢ်နၤ စ့ဖီလီၤကူကူလီၤဒ်န့ၣ် ဘၣ်ဘျီ တမ့ၢ်ဆိဝဲတဘၣ်စးမိၢ်န့ၣ် အလဲၤထီၣ်ဟဲဝဲလိၤလိာ်ဝဲဒီးထီလီၤကဝဲက့ၤန့ၣ်ကီၢ်ကၠိ တဘၣ်စးမိၢ်ဟဲလီၤသးကၠိဝဲဟဲလီၤ
ဒ့မုၢ်ဃဲလီၤ
စံးညါဃဲလီၤဃဲလီၤဘီၣ်စုပူၤလီၤန့ၣ်
ဃဲလီၤလီၤ
ယဆါပာ်ဃီန့ၣ်
ဆါနၤ နစွံလၢဝဲ တၢ်မုၢ်ဒ့ၣ်ဆါဆံဆါမၤအံၤဆါဆံဆါပာ်စးက့ကီမံၤက့
လၢမဟါလၢမုၢ်စဲနံၤန့ၣ် ဟဲလီၤခီနံၤခီခီခီ ယလဲၤထီၣ်ထးခီယကၠီ ဖဲရီ ကၠိတၢ်အိၣ်မုာ်ဟါ မ့ၢ်က့ၤလီၤဘၣ်စးမိၢ်လဲၤဂံၢ်အဖိက့ၤ မ့ၢ်တၢ်ဟးတဂၤစးအုၣ်ရ့က့ၤန့ၣ် ပလဲၤထီၣ်ကီမ့ၢ်ဖဲလံပာ်လဲၤ ထီၣ်စၢၤက့ၤလီၤကီဘၣ်စးမိၢ်က့ၤလီၤက့ၤလီၤကီ က့ၤလီၤဘၣ်အိၣ်ဘှံးလဲၤဘျုးတီၤလဲၤထီၣ်ဘၣ်အိၣ်ဘှံးဘျုးတီၤ ဘၣ်လီၤမၢနမိၢ် ဘၣ်ဘျီထံဘှဲမိၢ် လဲၤလီၤတုၤလီၤနလုၢ်ဖီဒၢလၢ် လၢမဟါဟါအိၣ်အိၣ်ကဲလီၤ ထံဘှဲမိၢ်ဟဲမ့ၢ်လဲၤလီၤစၢၤဖဲလံပာ်ဒီးအိၣ်န့ၣ် ဖးန့ၢ်နၢ်ဖဲခံန့ၣ် က့ၤလီၤလီၤ လဲၤထီၣ် ထူရနဲမိၢ်ဒီးဆၣ်လီၤနစၢလၢ်လံ
เทียบกันเนี่ย ปีก็ดีกว่า
အိၣ်ဒီး ကမ့ၢ်မံနီၤဒီးကဲထၢၣ်န့ၣ် ယကမိၢ်ဒီးမုၢ်ပၢလီၤဒီးဝဲက့ၤန့ၣ် အိၣ်ကဲ အိၣ်ကီန့ၣ်
အိၣ်ကဲလၢအိၣ်ဒံး ပတဲနၤမၤန့ၣ်ကီးလၢတခါန့ၣ် โทรศัพท์တခါန့ၣ် မၤန့ၣ်ကီး video န့ၣ် ကွၢ်လီၤန့ၣ်
စမၤန့ၣ်နီတမံၤမၤလၢ
စးယါတအိၣ်
တအိၣ်နီ
ငဲဒီးလၢက့ၤညါအံၤ ငဲဒီးလၢစ့စ့
တၢ်ပပာ်တဂ့ၤအီၤတမုာ်ဝဲက့ၤ တၢ်ဝဲမ့ၢ်တပၢၤဝဲလံလဲၣ် အပံၤပံၤဂဲၤဝဲတဂၤန့ၣ်
เขาเรียกก็ไม่นะ
Mo ture nele mahale te ta male te ta dalo no ha. Lo na re den. Se na ki tu me da tho da tho se na ko lo de wa nya me tho wa ra lo se. Ba lo ja tho wa se tu li le ra min. Da le gan. Kho se to la ne.
<laughs>
Se ma pi yo se.
เขาซื้อตื้อทั่วแล้วนะเจ๊
Pa te wa ren ma na mi ne tho lo wa na tho wa ma da le.
เดี๋ยวมาหามาหากินเลย
Ma ha se se se. De te wa nya ne te te wa nya ne ku je.
เจ๊บ้าจ้ะ
ฮะ
เจ๊บ้าจ้ะ
Na te ba wo na je ma ba ta wo to se ra wo ma pi ti ko.
เนี่ย เนี่ย นี่ปีอยู่แล้วค่ะนี่มั้ง
Ta bo po li de na la na o ji ya.
น่าโอจีเนาะบางอ่ะ
Si nyo na no ko le na le pi.
โอเค เดี๋ยวถ่าย ไอ้อะไรนะ จะถ่ายให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ถ้าอยากจะแบบเห็นป้าเก้งทำอะไรอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีก บ๊ายบายเฮีย จุ๊จุ๊ mini heart เจีย mini heart
Ma de le.
นี่
Ma da ma de si wa ne.
เดี๋ยว นีลี่ไหม
Du ni wa.
เออ บ๊ายบาย ปิดคลิปแล้วนะ นะทีแรกกะว่าจะปิดคลิปแล้วแต่ว่าป้าเก้งบอกว่าจะขึ้นไปเที่ยวหาลูกข้างบนนะ ลูกสะใภ้อ่ะ คนเมื่อกี้ที่เขากำลังขายของอยู่ ก็เลยแบบเออเดี๋ยวหนูไปส่งเงี้ยเนาะ แกก็อยู่บ้านไม่ไหวอ่ะเนาะ ก็ต้องแบบค่อยๆฝึกเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะก็เปิดเกรซจะเปิดนะเกรซ เดี๋ยวเปิดประตูกว้างๆหน่อย เอ็นดูเลย มันจะก็ชินเอาว่าพี่นี่จะเนี่ยมึงกะ พี่เนี่ย นั่งนี่ดีกว่าก้า เนี่ยมัวชิเกะนะ เออจะกัดที่ไหนก็จะกัดที่ไหนก็ย่ะ เดี๋ยวปิดให้ เออ ปุ้ยไปนี่ละ เข้าใจ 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 เสียชาเจ๊ก็ เนี่ย ใส่รองเท้าก็ไม่ได้แล้วเนาะ มันพอได้เสียคอมพลีทเนี่ย ก็จะติด
เนี่ย เสียเนี่ย เสียซะหัวล้านเลย ตู้หลอ
เนี่ย
ဒီးလီၤစဲနီၤလဲၤတုၤဘ့ၣ်လီၤ
เดี๋ยวลูกเห็นตุ๊กโกนะหมดลูกมานะคือเท่ากันแล้วนี่
တကိးရ့ၣ်ဝဲန့ၣ်
เข้าใจ อันนี้กระเป๋าป้าเก้ง ผ้าห่มอีกผืนหนึ่ง เดี๋ยวก็เข้าใจ เข้าใจ
အဘၣ်အၢနုစံ
เออ နုစံဝဲ อีกแค่จะพาเราเลยปะเลย เลยไปอ่ะ ลอเสีย นี่ ต้องคอยเดินตามป้าเก้งคนหนึ่งนะ ตอนเสียแบบได้เนาะ เออ ให้ยอๆ แต่มันบึ้นซะอบบึ้นคืออ่ะ เนี่ย นี่นะ จริงๆ อ่ะ เออ กะจะเดินตามหลังป้าเก้ง ป้าเก้งบอกว่าถ่ายให้หน่อยเงี้ย อยู่ข้างหน้าเลยเงี้ย ก็แบบกลัวเมื่อยด้วย นี่ถ่ายให้ก็ได้ นี่ ให้ยอๆ มึงอะ มันบึ้นซะอบบึ้นก็ ค่อยๆ ค่อยๆ พักเรื่อยๆ นี่ ร้านลูกสาวก็ไม่ได้ไกลมาก ตรงนู้น เออ ป้าเก้งถึงแล้ว โอเค โอเค ได้แค่ไหนได้มันเหรอ ได้มันเหรอ ได้ไปคืนน่ะ ไปคืนเลย
โอ้ คนละแค่ตลอด
เก้งได้ขึ้นมาข้างบนแล้ว ได้เจอผู้คนมากมาย แกก็ยิ้มแล้ว ร่าเริงแล้ว ร่าเริงกว่าอยู่คนเดียวเยอะเลยเนาะ บายบายที่มึงอะ บายบายของจริงแล้วนั่นน่ะ จุ๊บจุ๊บ นี่แกสิ